ไพรส์น้องเว้ยคือมันเคยพูดเลยว่าแบบอยากกินปูอลาสก้า
เฮ้ย ขอบคุณครับ
โอ้ดูดิแบบสุดๆอะ
เดี๋ยวเขาเอาผักลง
โอเค นี่แหละโอ้ดู ไม่เป็นไรผมยอมพี่น้อง
อืมอร่อยเฉย
เย็นเค
พี่เสือมาแล้ว ไม่เสือมาแล้ว
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมวันนี้ครับผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับยังไม่ได้เจอกับพวกน้องๆเด็กกระโปงของผมเลยนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับคือวันนี้ครับพี่เสือเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์น้องเว้ยนะพวกไอ้เหมืองเว้ยบอมนะครับคือมันเคยพูดเลยว่าแบบอยากกินปูอลาสก้าซึ่งมันก็แพงมากครับทุกคนซึ่งวันนี้ครับผมจะไปซื้อปูอลาสก้าทุกอย่างมาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วแบบให้มันมาหาผมที่บ้านพี่เสือมาแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมากันแน่ๆ 100% แล้วมันต้องมาแล้วถ้าผมมาแล้วผมก็จะเซอร์ไพรส์ให้น้องได้กินดูครับว่ามันจะรู้สึกยังไงทุกคนรอดูครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขอคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์พูดคุยให้พี่เสือด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับว่าอยากให้ทำคลิปอะไรหรือน้องพูดอะไรคุยอะไรนะครับเดี๋ยวไปอ่านทุกคนครับตอนนี้ขอตัวไปหาปูอลาสก้าก่อนจะมีขายหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะตอนนี้โอ้ไม่ไหวละแสบตาไปงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาปูอลาสก้ากันครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราเหลือตัวสุดท้ายพอดีดูดิ นี่ โอ้ของจริงของจริงโอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับผม เสร็จแล้วครับทุกคนโอ้โหปูอลาสก้าครับผมดูตัวบักเอฟดูบักใหญ่นี่ก็คือวันนี้นะครับผมเป็นวันดีนะครับก็ได้กลับมาสุรินทร์นะครับแล้วผมเนี่ยตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ไอ้บอมกับไอ้เหมิงนะครับน้องที่คอยมาอยู่เป็นเพื่อนผมตลอดนะครับเวลาผมกลับสุรินทร์นะครับซึ่งน้องมันอะเวลาผมกลับมาชอบบ่นแบบพูดเล่นๆอะพี่อยากกินปูอลาสก้าอยากกินปูอลาสก้าอะไรเงี้ยเวลาแบบเดินเล่นอะไรเงี้ยก็คือเด็กอะใช่ไหมก็อยากกินอะไรที่มันแบบว่าดูแบบเขาไม่เคยกินอะมันเป็นอาหารที่ราคาค่อนข้างสูงมากนะทุกคนอันเนี้ยคือพี่เสือซื้อมาในราคา 1,400 บาทนะครับก็คือ1,390 บาททอน10 บาทดูนะครับตัวเดียวเลยเหลือตัวสุดท้ายด้วยเนี่ยมันเรียกว่าอะไรเป็นบุญสมพงษ์อะไรเงี้ยนะที่จะได้กินนะ โอเคแล้ววันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยอันนี้พ่อพี่เสือทำเองครับผมไปเดี๋ยวเราจะโทรหาน้องแล้วกันบอกว่าพี่เสือมาถึงสุรินทร์แล้วนะอะไรเงี้ยมันจะต้องมาแน่นอนนะครับถ้ามันรู้ว่าผมมานะโอเคเดี๋ยวผมจะโทรหามันโทรศัพท์อยู่ไหนวะเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปโทรหาบอมกัน ติดแล้ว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 ฮัลโหล
อะไรพี่
บอม
ครับ
พี่มาสุรินทร์แล้วเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
ไอเหมิงล่ะไอเหมิงอยู่ด้วยไหม
ไอ้ผมไม่อยู่นั่งเล่นเกม
ไอเหมิง ทำอะไรกัน
เล่นเกมอยู่เนี่ยพี่
อ๋อ มาหาพี่หน่อยรีบมาเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปธุระที่อื่นต่อ
โอเคโอเคครับ
มาไหมเนี่ย
มา
รีบมารีบมาเดี๋ยวพี่จะไปธุระที่อื่นต่อนัดสาวไว้
เกม
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเครีบมารีบมามาแล้วเว้ยทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนที่พวกน้องๆจะมาเราต้องซ่อนอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมเอาน้ำจิ้มซ่อนก่อนนะแป๊บหนึ่งนะก่อน โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเห็นมันเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวมาใกล้ก่อนมาแล้ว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 เว้ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อนสวัสดีคนดู
สวัสดีครับ
อันนี้เรียกว่าถ่ายคลิปเขาเรียกว่าฉลองรถใหม่เป็นไงเห็นรถพี่ยัง
เห็นในคลิปแล้ว
เห็นในคลิปแล้วนี่ไปดูอยากขับไหมเอาไม่อยากขับเหรองั้นกลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปกลับบ้านไป <laughs> หยอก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 โอเคครับทุกคนตอนนี้น้องทั้งสองคนก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปเสือชอบแกล้งนะครับก็คือแกล้งผีอ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวบอกว่าคลิปอะไร โอเคก่อนที่จะเข้าไปพี่มีกติกาหลับตาสัญญาคลิปนี้ไม่แกล้งแต่ว่าจะมีใครอยู่ข้างในให้พวกเองเซอร์ไพรส์หลับตาจับมือกันเกาะบาอันนี้จับมือพี่หลับตายังไปห้ามลืมตานะลูกผู้ชายห้ามโกหกตรงมาตรงมาทีละคนปอยืนนิ่งไอ้เหมิงเดี๋ยวพี่จับเหมิงนั่งนี่โอเคเหมิงนั่ง นั่งก่อน ปอมอยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อนนะแป๊บนึง อยู่เฉยอยู่เฉย นั่ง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 โอเค โอเคครับเปิดตานะหลับก่อนหลับก่อนโอเคเดี๋ยวพี่นั่งก่อน ทุกคน เอางี้เหมิงก้มหน้ามาห้ามลืมตาไอ้บอมอยู่เฉยก่อนสูด เงียบไว้เดี๋ยวให้ทายบอมพร้อมไหมจมูกหมาพร้อมก้มนิดนึง สูด พูดได้คิดว่าเป็นอะไร
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างเหมือนว่าอึ่งอ่างบอม
กบ
กบ เอางี้ นับ1 ถึง 3ลืมตาพร้อมกันนะโอเคเตรียมเปิดตา1 2เปิดได้
เฮ้ย ของครับ
โอ้ยเรียกว่าอะไร
ปูอลาสก้า
ปูอลาสก้า
โอ้โหแล้วทำไงต่อ ตัวเนี้ย1,400 บาทยายไปดิคนละ700 <laughs> หยอกหยอกหยอกเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเราไม่เจอกันกี่เดือน2 เดือนมากอดกันกอดกันพวกเราโอ้โหเบอร์กระโหลกนี่ <laughs> โอเคโอเคก็อันนี้คือตั้งใจให้เพราะว่าน้องชอบบ่นเวลาแบบเหมือนแบบพูดเล่นกันอ่ะน้องก็ไม่ได้แบบขอจริงๆหรือว่าอยากต้องการที่จะได้จริงๆนะแต่แค่แบบพูดเล่นอะพี่อยากกินปูลาสก้าอยากกินล็อบสเตอร์อะไรเงี้ยแต่ผมว่าปูลาสก้ามันแพงกว่าแล้วก็แบบดูแบบน่าจะอยากกินกว่าใช่ไหม ถามความรู้สึกก่อนเมื่อกี้แบบเห็นแล้วเป็นยังไงรู้สึกแบบของที่เราเคยกินไหมถามเคยกินไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยในชีวิตเมืองอยู่กับใครทุกวันเนี้ย
ครับ อยู่กับแม่กับยายครับ
แม่ก็อยู่ใช่ไหม
ครับผม
บ้านเรารวยไหม
พอมีพอใช้ครับ
เอาพอมีพอใช้มีอะไร <laughs> ก็คือง่ายๆก็คือถ้าจะให้ไปซื้อเฉยก็คงไม่ซื้อใช่ไหมถือว่าแพงไปตัวเนี้ยบอมเคยกินไหม
ครับ
ไม่ครับ
ไม่เคยโอเคทุกคนงั้นพร้อมยัง
ดิ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวมีน้ำจิ้มเด็ดด้วย
กูเป็นไม้ร่วงเหรอ
อะไรไม่รู้
กูเด็ด
เหมือนหลอก
นี่ทุกคนนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ด3รสนะครับผมของสูตรบ้านพี่เสือเองโอเคครับทุกคนตอนนี้ปูอลาสก้าเนี่ยเราจะกินกันแล้วแต่ว่าต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามันจะมีหนามเห็นปะมันจะมีหนามเดี๋ยวพี่จะแกะให้กินแล้วกันพอทุกคน
ครับ
ครับ
งั้นอยากกินแล้วใช่ไหม
ครับ
ไปเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู
อือหืออือหือ
ทุกคนดูใกล้ๆดูใกล้ๆได้โอ้
อุ้ย
หนามเยอะจริงทุกคนเนี่ย โอ้ดูดิทุกคน กินได้ครับผมไม่ใช่ ถามก่อนว่าอยากกินส่วนไหนขามันหรือว่าตัวมัน
เอาตัวก่อนละกัน
ตัวก่อนละกันพี่ว่าเอาขาก่อนไหม
เออใช่เอา
ขาทุกคนดูขาดิ โอ๊
อุ้ยกนึง
ยทุกคนเดี๋ยวผมขอแกะดีนะเพราะว่าคือใครที่อยากกินปูอลาสก้านะครับก็ระวังด้วยนะเวลากินนะครับเพราะว่าปูเนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หนามได้โอ้โห ไม่เป็นไรผมยอมเป็นแผลเพื่อน้องโอ้โหยังรอแต่ก็เป็นจริงอ่ะ
อุ้ย
<laughs> โดนไปหลายดอกแล้วด้วยนี่ทุกคนดูดิโอ้โห ใครจะกินก่อน
มึงกินก่อนไป
เหมืองอายุน้อยสุดนะเหมือง ถือพี่ถือให้เลยถ้วยน้ำจิ้มเอา
ต้อยต้อย
มันจะไม่หกเลยพี่
นี่ เอาก็ยื่นเข้าไปกินข้างในไง
เดี๋ยวขอเอาผักลง
โอเค คำยังใหญ่ หิวด้วยอ่ะ
อืม
เป็นไง
อืมอร่อยเฉย
เย้เค
เย็ดเค
โอเค ความรู้สึกเก็บไว้ครั้งแรกบอมมาขาไหนเรียกน้องชาย
ขา
เอาเลือกขานี้นี่ทุกคนโอ้ยตรงเนี้ย
นี่ครับ
โอ้โหดูดิแบบสุดๆอ่ะเราก็ต้องเอา
ต้อย
มีดจิ้มครับผมมันมีหนามนะอันตรายคือผมโดนไปหลายแผลแล้ว ผมเลยแบบเป็นห่วงน้องไงกลัวน้องแบบจะโดนทิ่มอ่ะแต่จริงๆมันสมควรโดนบ้างนะ ก็ขอฝากอย่างหนึ่งนะครับเพลงนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีเพลงพี่เสือนะครับผมนะชื่อเพลงว่าไม่บอกหรอก
อ๋อ
ไม่ใช่ชื่อเพลงนะแต่หมายถึงว่ายังไม่บอก <laughs> เดี๋ยวรอติดตามกันใน Facebook พี่เสือด้วยนะครับผมจะมีเพลงใหม่นะครับผมบอม
ขอบครับ
นี่ครับผมท่านบอม
โอ้
นี่เอาเนื้อออกเอาเนื้อออกนี่แหละโอ้โหดู
ต่อยต่อยต่อยเหมือนเรากินจะ
ไม่เป็นไรผมยอมให้น้อง
อืมอร่อยเฉย
เย็นเค
เค
ถามก่อนเป็นยังไง
เนื้อมันนุ่มครับอร่อย
เนื้อนุ่มอร่อยบอมเป็นไง
โดนกับน้ำจิ้ม
โอเคทุกคนเอางี้ในเมื่อผมเนี่ยได้แกะให้น้องแล้วนะครับผมอยากจะให้เขาได้มีความรู้สึกว่าเหมือนได้กินเองที่จะให้ทำเองทุกอย่างนะลองแกะลองอะไรมันเรียกว่าเป็น feel ที่แบบแบบได้สัมผัสจริงๆนะอ่ะลองจะได้รู้คิดว่าเป็นของตัวเองแล้วลุย
Okay.
อ้าวลุยดิเอากินไม่ต้องเกรงใจเอาเลยเต็มที่นะไม่ต้องเหลือไว้พี่ด้วยคือผมอยากจะบอกนะครับทุกคนปูอลาสก้าอย่างเงี้ยคือที่เราซื้อมามันเป็นสีแดงเนี่ยคือเขาทำสุกมาแล้วนะครับแล้วเขาก็ฟรีซแล้วก็ส่งข้ามประเทศมานะครับมันซึ่งมันจะไม่ได้สดแบบว่าสดจัดประหลัดบอกอะไรเงี้ยเอ้ยแต่มันสดจัดเนี่ย <laughs> อันนี้เรียกว่าขามันแต่ว่าตรงตัวมันเนี่ยก็จะรสชาติแตกต่างนะนี่เป็นไงระวังมือระวังมือระวังมือหลายๆคนถามพี่เสือเมื่อไหร่จะมีแฟนเมื่อไหร่จะมีแฟนแล้วเมื่อไหร่เขาจะเอาผม <laughs> เฮ้ยตอนผมไปเที่ยวไปที่ที่หนึ่งนะมีแบบเด็กแบบเล็กๆเลยบอกว่าพี่เสือหน้าตาดีทำไมพี่เสือไม่มีแฟนโคตรเจ็บอะทุกคนน้ำตาผมร่วงอ่ะ อย่าหัวเราะสิน้องชาย
พี่ลองมานี่
กิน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 
นี่นะ
จวดพี่น้องเบิงนี่ เป็นไงน้ำจิ้มโอเคไหม โอเคเนาะแกะดีๆแกะดีๆแกะ
ก่อนนะลูกรัก
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเอา
อืม
หมดแล้วเหรอยังไม่จิ้มเลย
อืมคนละอย่าง
อ๋อคนละอย่างโอเคโอเคจิ้มไม่ดีเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก นี่ทุกคนดูดิ
ดูดิ
นี่ไม่ต้องเหลือพี่หรอก นี่ เป็นไง
อร่อยเฉย
เย็ดเค ทุกคนผมก็อยากลองเหมือนกันนะคือไม่ได้กินนานมากแล้วอ่ะเหลือบ้างไหมเนี่ยเหลืออยู่นิดหนึ่งขอได้ไหม ขอเศษมันเนี่ยไม่เป็นไรพี่ทำเพื่อนน้องได้ ดูดแม่งเลย ไม่ออกด้วย
เสียงมันทิ่ม
เหลือน้อยหนึ่งไม่เป็นไรจิ้มครับ อร่อยเฉย
เด็ดเข้
อร่อยจริงแต่ว่ามันเริ่มเย็นไปแล้วถ้าเกิดแบบกินร้อนๆนะแบบจะนุ่มกว่านี้นะเอางี้เราไปกินตัวกันก่อนนะ ลองดูตัวกันก่อนทุกคนดูดิใหญ่มาก เอาบีเลยบีเลยบีเลย กินกินอะไรอยากกินตรงไหนหยิบอยากกินตรงไหนจัด
แซ่บ
เป็นของพวกเองแล้ว เอาจิ้ม
อืม
มันกินได้หมดมันกินได้หมดอร่อยไหมบอม นี่จิ้ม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 ด้วย โอ้ย
อืม
โอ้ยถ้ากินปูอลาสก้ากับส้มตำนะบ้านเราปลาร้านัวๆโอ้ยแซ่บพี่น้อง
อืม
เป็นไง โอเคไหมอ่ะโอเคคืออยากจะบอกว่าที่ซื้อมาได้เนี่ยตังค์เนี่ยไม่ได้มาจากใครเลยก็มาจากคนดูด้วยนะขอบคุณคนดูซะ
ครับ
ก็คนดูที่ดูอยู่นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์นะครับผมแล้วก็1แชร์แล้วก็1คอมเมนต์นะครับว่าอยากให้พวกเราเนี่ยทำคลิปอะไรกันต่อแต่บอกเลยว่ารอบนี้ไม่แกล้งนะ ไม่แกล้งครับผมทุกคนนะถ้าใครอยากดูครับ 30,000 ไลค์ผมไม่แกล้งอยู่แล้วเลิกแกล้งแล้วโอเคงั้นวันนี้พวกผมทั้งหมดเนี่ยลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ดูเอ็นพวกผมนะครับผมเฮ้ยเอ็นดูไม่แกล้งกูเลยเล่นมุกคนเดียวเลยเหมือนเล่นคนเดียวโอเคงั้นพวกผมทั้ง3คนนะครับลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายอ่ะกิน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 ต่อเลยก็เดี๋ยวเหลือไว้ให้พวกพี่เขาด้วย เนี่ยกินให้หมดเนี่ยเสียดายเนี่ยแกะได้เนี่ยดูมือพี่ที่พุนหมดแล้วเนี่ย โอ้